ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับผลงาน นี่ก็เคลือบเงาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แค่ลงไปรอบหนึ่งดูนะครับ ทีนี้จะทำเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นกึ่งด้านกึ่งเงานะครับ มันจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ แบบพรีเมียมเลยทุกคนนี่ไง ความเนียนเนื้อเนียนๆนะครับ เป็นแบบนี้เลยจะเคลือบให้แบบนี้เลยนะครับ เป็นเนียนๆนะครับ เป็นเนื้อแบบนี้เลย นี่ครับเนาะเคลือบให้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เคลือบไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวผมจะเคลือบลงอีกรอบสองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มันก็เที่ยงแล้วเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวเสร็จเดี๋ยวมาเคลือบให้นี่ครับ ลำนี้แหละว่างนะครับ ตัวนี้ว่างก็ยังไม่มีใครมาปิดนะครับลำนี้ก็ถ้าขายก็ เจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้เป็นมะลิทั้งลำนะย้ำว่าเป็นไม้มะลิทั้งลำนะครับตัวนี้ก็ถ้าไม่มีใครปิดก็จะออกเบอร์นะครับ ตัวนี้ให้เล่นกันเนาะสำหรับงานก็นี่ แล้วก็ลำนี้ครับ ตัวนี้เป็นพยุงแดงนะครับ ก็ทำสีให้กึ่งเงานะครับกึ่งด้านนะครับ ตัวนี้ มันจะออกประมาณแบบนี้ มันจะมี มันจะฉ่ำๆหน่อย จะไม่ด้านเกินไป จะไม่เงาเกินไป มันพอดีเลยแบบเป็นเกรดพรีเมียมเลยรุ่นนี้นี่ครับ สวยๆเลยนะนะครับ ทีนี้จะทำทำสีให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกๆกระบอกนะครับ ให้ดูนี่ครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ลักครับนี่ ดูครับเนี่ยไม้ลักกูแบบเนียนเนียนสุดๆเลยทุกคนดู ความเนียนความฉ่ำของมันดูนี่เนาะสุดยอดนะเนื้อเนียนเนียนมากเลย สวยเลยทุกคนทีนี้เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นไม้ลักน้องลูกค้าสั่ง นี่ครับสวยเลย เนียนแจ่มๆแล้วก็เป็นงานชิ้นเดียว ก็เนียนๆแจ่มๆเหมือนกันเนี่ยครับนี่มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงแป๊บลงไปข้างล่างก่อนนี่ครับนี่เพิ่งเคลือบไปรอบนึงใช่ไหมเนี่ยครับเป็นชิ้นเดียวเลยพรุ่งนี้ก็น่าจะรอทิ้งทิ้งไว้ให้เขาแห้งให้มันสนิทก่อนนะครับ สักวันหนึ่งเดี๋ยวค่อยก็ค่อยไล่ประกอบนะครับค่อยไล่ประกอบส่งให้ลูกค้า เนาะ เนี่ยครับ ตัวนี้ลูกค้าให้แกะชื่อก็แกะให้แล้ว นะครับนี่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ลายเซ็นก็แจ้งมาได้นะครับผมจะเขียนให้เนาะลายเซ็นเนาะแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้แจ้งก็ไม่ได้เขียนนะทุกคน เพราะว่าบางท่านเขาก็ไม่ได้ชอบเนาะ ก็ไม่ได้เขียนให้นะครับ ถ้าอยากได้ถึงเขียนให้ นี่เป็นไม้มะลิดนะครับนี่โห มะลิดนี่สุดยอดที่สุดเลยเนื้อมันเนียน สวยทุกคน สวยสวย แต่ละกระบอก นี่ครับประดู่ นี่ประดู่ที่ผมกองไว้อยู่นี่แหละนี่แหละครับนี่ที่กองไว้อยู่นี่แล้วเนี่ย นะครับเอามาทำ แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูลายเขาอีกอีกฝั่งดูดิ ทุกคน ตาไม้นี่ก็สวยครับเป็นเนียนๆไปเลยนะครับนี่ ก็แบบนี้นี่ก็จะเนียนๆวาวๆแบบนี้ไปเลยนะครับ แจ่ม เนี่ยครับ ก็แบบนี้ นี่ผมจะเคลือบให้อีกรอบหนึ่งอยู่นะทุกคน นี่ก็ แล้วก็ตัวที่ลูกค้าส่งมาเคม นะครับ ผมก็เคลือบเคลือบใหม่ให้หมดนะครับเนี่ย นะทุกคน ก็เคลือบให้ใหม่หมดเลยเนียนๆเห็นไหม นี่ประดู่นะเนียนกิ๊บ นะครับนี่ ก็ขัดเคลือบให้ใหม่หมด สวยเลยทุกคน นี่ท้ายลูกค้า ก็ขัดแล้วก็เคลือบให้นะครับขัดเคลือบให้ ตัวนี้ นี่ครับ ให้แกะชื่อให้สวยเลยเนียนทุกคน เนาะ งานก็ตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อัปเดตให้ลูกค้าได้ดู ก็นานแล้วเนาะหลายวันนะครับทางช่อง YouTube ที่ยังไม่ได้อัปเดตให้ลูกค้านะครับก็นี่ก็ ทำการขัดเคลือบเงาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารอประกอบอย่างเดียวเลยนะครับทีนี้รอแห้งแล้วก็รอประกอบนะครับ รอแห้งรอประกอบให้ นะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจลำที่ว่างอยู่ก็มะลิด ทั้งลำแล้วก็ตัว พยุงแดงตัวนี้ นะครับเอากำหัวลงนิ้วตัวนี้ ห้าพันหกร้อย นะครับตัวนี้ ห้าพันหกร้อย นะครับเป็นงานศูนย์นะครับนี่ เนี่ยครับพยุงแดงสวยครับเนียนกริบ นะเหมือนกันตัวนี้ ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย บาท สนใจก็ทักมานะครับ นะครับเนียนกริบเลยนะครับ ได้สูตรเด็ด นะครับผสม ผสมไอ้เคลือบเงาตัวใหม่ เนี่ย รอบบ่ายก็จะมาเคลือบอีกอยู่เนี่ยครับ ก็ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่เดี๋ยวค่อยผสม ลงอีกรอบสองนี่ยิ่งหนาๆเลยนะครับลงรอบสองหนาแล้วก็ความเนียนจะบังเกิดอีกทีนึงนะครับสวยแจ่มนะครับ ก็จัดให้นะครับจัดให้ลูกค้าสมกับที่ลูกค้าได้รอคอยหน่อยเนาะ นะครับ สมกับลูกค้ารอนานหน่อยนะครับ นี่ก็เที่ยงแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยว ทีนี้จะรีวิวให้ลูกค้าได้ดูอีกทีนึงก็เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมทยอยประกอบเสร็จเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ รอแห้งนะครับรอแห้งก็วันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็รอแห้งหนึ่งวันนะทุกคนรอแห้งพรุ่งนี้หนึ่งวันวันถัดไปก็เดี๋ยวดูก่อนวันนี้วันอะไร วันนี้วันศุกร์ที่สิบห้า นะครับวันเสาร์รอแห้งวันอาทิตย์ประกอบนะทุกคน วันอาทิตย์ประกอบ ทยอยประกอบอาทิตย์จันทร์นะครับ น่าจะน่าจะได้ส่งก็น่าจะประมาณวันพุธ จุดนี้นะครับน่าจะได้ประมาณวันพุธ เนาะ สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หก นะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันเลยนะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะทุกคน อยากสนใจแบบไหนนะครับอยากให้ได้ชมแบบไหน ก็ทักมาหาได้เลยนะครับนี่ตัวราง เดี๋ยวให้ตัวดูตัวรางงานไม้มะลิดก่อนนี่ครับนี่ครับ นะพรีเมียมนะทุกคนสมกับราคามันนะครับ เจ็ดพัน ครับผม นะครับตัวรางก็เนียนกริบ นะครับ ตัวราง กล้องไม่โฟกัสจริงๆถ้าเห็นตัวจริงนะทุกคนมันมีลายนะครับ กล้องอันนี้กล้องมันไม่โฟกัสนะทุกคน จริงๆถ้าเป็นตัวจริงนี่โห มันจะออกดำๆแต่ว่าเขาจะมีลายของเขา ลายไม้มะลิของเขาอยู่นี่ แต่นี่กล้องมันไม่โฟกัสไงนี่ไงเริ่มเห็นไหม เนี่ยจริงๆมันจะดำๆมันจะมีลายของมันอยู่สวย นะครับ สวยแจ่มทุกกระบอกสมกับที่รอคอยแน่นอนนะครับนี่ นะครับ มาพอเอามาประกบกันกับตัวนี้ นะครับกับตัวท้ายมันนี่โหย สุดๆนะทุกคน โอเคนะครับขอบคุณพี่ๆนะนะนะครับลูกค้าทุกๆท่านเนาะที่ติดตาม รับชมนะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆนะนะท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ